สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะสำหรับคนมารับของฟรีค่ะอันนี้นะคะจะเป็น Valkyrie สีดำนะเท่มากๆค่ะแล้วก็สวยมากๆเลยนะชิ้นนี้นะคะจัดด้วยกันทั้งหมด 2,500 ชิ้นค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็น map นี้เลยค่ะ Snake Game นะคะเดี๋ยวจะปะลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นโมเดล UGC ตั้งอยู่นะ ตรงนี้เนี่ยการที่เราจะเล่นนะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะต้องทำสกอร์นะคะให้ได้ทั้งหมด 100 นะ โดยทุกคนในเซิร์ฟนะคะจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ การทำสกอร์ให้ได้ 100 นะคะ ทุกคนสามารถทำได้ในการเอางูนะคะ กินแอปเปิลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอู้ตอนนี้นะคะมีคนเสีย Robux นะคะ ซื้อแอปเปิลเนี่ยทั้งหมด 100 ลูกนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยหากว่าทุกคนในเซิร์ฟนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยโหวตด้านล่างนะคะว่าให้งูเนี่ยมันจะเดินไปทางไหนนะคะ หากว่ากินแอปเปิลนะคะครบ 100 ลูกแล้วเนี่ยเราสามารถมากดปุ่มนะคะคำว่าเคลมตรงนี้เนี่ยเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะนี่เลย กินแอปเปิลให้ได้ 100 ลูกนะคะ ช่วยกันโหวตค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เพียงเท่านี้นะยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ